Approve.
Approve.
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ลองมาทำโจทย์ข้อนี้กันดูนะครับ นะ เขาบอกว่า รถสองคัน เอ่อวิ่งคู่กันมาด้วยความเร็วเท่าไหร่ยี่สิบเมตร per sec เท่ากัน นะ คนขับ รถคันที่หนึ่ง ลดความเร็วลงด้วยความเร่ง ลบสองเมตร per sec กำลังสองจริงๆแล้วตรงนี้ความหมายคือความหน่วง นะ แล้วก็หลังจากนั้นหยุดเป็นเวลาเท่าไหร่ครับสี่สิบวินาที นะ เอ่อจากนั้นจึงออกรถ ด้วยความเร่ง เอ่อสองเมตร per sec กำลังสองตรงนี้หมายความว่า เอ่อมีความเร็วเพิ่มขึ้นโดยเริ่มจากหยุดนิ่งอีกทีหนึ่ง นะครับเขาบอกว่าขับไปจนมีความเร็วเป็นเท่าไหร่ยี่สิบเมตร per sec เท่าเดิมเท่ากับตอนแรกนะโอเคป่ะ อยากทราบว่าขณะนี้รถทั้งสองคันเนี่ยอยู่ห่างกันกี่เมตร นะครับ อ่านักเรียนก็วาดภาพประกอบนะครับดังนี้นะ ก็ดูรูปภาพประกอบเลย อ่าสมมติสมมติเอ่อรถคันบนเป็นรถคันที่หนึ่ง ไอ้คันล่างเป็นคันที่สองรถเก่าๆหน่อยคันนี้นะครับอ่าทีนี้เราคิดรถคันที่หนึ่งก่อนรถคันที่หนึ่งเนี่ยเคลื่อนที่จาก A มา B เนี่ย เนี่ย เนี่ยช่วงเนี้ยรถมีความหน่วง นะครับลบสองเมตร per sec กำลังสอง จากนั้นมาถึง B ปุ๊บตรงนี้หยุดที่ B นี่หยุดใช่ไหมครับ จากนั้นเขาบอกคนขับเนี่ย หยุดเป็นเวลานานเท่าไหร่ด้วยสี่สิบวินาทีก็จาก B มาช่วง B มา C เนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่สี่สิบวินาทีไม่เคลื่อนที่รถจอดอยู่นั่นเอง นะครับ หลังจากนั้นพ้นสี่สิบวินาทีไปช่วงนั้นก็คือรถเริ่มเคลื่อนที่ครั้งหนึ่งโอเคป่ะโดยเริ่มจากหยุดนิ่ง นะครับเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่สองเมตร per sec กำลังสองนะมาถึงตรงนี้เรียกว่าตำแหน่ง D แล้วกัน ให้รถมีความเร็วเท่าไหร่ยี่สิบเมตร per sec กำลัง ยี่สิบเมตร per sec ตามที่โจทย์ต้องการโอเคป่ะเท่านี้ นะ แต่ขณะที่รถ คันที่หนึ่งขับจาก A มา B แล้วจอดนะครับแล้วจาก C C มา D แค่ โอเคไหมครับคันที่สองเนี่ยไม่ได้จอดนะครับเคลื่อนที่ไปตลอดโอเคตลอดเวลาถูกไหม ถูกไหมเพราะนั้นวิธีการหาว่ามันระยะห่างเท่าไหร่เนี่ยปุ๊บเราต้องหาให้ได้ว่า รถคันนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่ นะครับขณะที่รถคันนี้มีความเร็วใหม่ครั้งหนึ่งเป็นเท่าไหร่ยี่สิบเมตร per sec เพราะนั้นนักเรียนคิดคันที่หนึ่งก่อน นะครับก็วางแผนคันที่หนึ่งก่อนดังนี้นะครับ ก็มาเริ่มคันที่หนึ่งเลย นะเอ่อก็บอกว่าคันที่หนึ่งอ่ารถคันที่หนึ่ง นะรถคันที่หนึ่ง คันที่หนึ่ง อ่าเคลื่อนที่จากไหนไปไหนครับ A มา B ก่อน จาก จาก A ไปอะไร A ไป B อ่าเริ่มเลยครับไล่ตัวแปรนักเรียนไล่จากความเร็วต้นก่อน U เท่าไหร่ ยี่สิบ เมตร per sec นะ แล้วก็ V ถึง B ปุ๊บ stop ใช่ไหมครับหยุด ศูนย์ เมตร per sec อ่าระหว่างขับมาปุ๊บช้าลงเรื่อยๆมีความหน่วงนี่โจทย์บอก ลบสองอะไรครับเมตร per อะไรนะ sec กำลังสอง อ่า S การขจัด ทราบไหมครับไม่ทราบก็ติดไว้ก่อน S ไม่ทราบนะ อ่า T ทราบไหมจาก A ถึง B ก็ไม่ทราบอีก question mark ไว้ อ่าเพราะฉะนั้นคราวนี้นักเรียนก็คำนวณหาอะไรก่อน หาเวลากับหาการกระจัดนะครับนะก็เริ่มที่การหาหาเวลาก่อนนะก็เริ่มจากนักเรียนจากจากสูตรนี้เลยนี่สูตรนี้ จากสูตร v เท่ากับ u บวก at เขาบอกจาก v เท่ากับเท่าไหร่ครับ u บวกอะไร at อ่าแทน v ลงไปเท่าไหร่ครับศูนย์ แทน u ได้เท่าไหร่ครับไปยี่สิบ a a อะไรครับลบสอง คูณ t ใช่ไหม ตรงนี้ก็ได้เท่าไหร่ครับศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ยี่สิบ ลบสอง t อ่านักเรียนย้ายเทอมที่มีตัวแปรไว้ไปฝั่งซ้ายนะครับ เอ๊ะว่ามันลบอยู่ก็ย้ายเป็นบวกก็เป็นอะไร สอง t เท่ากับยี่สิบ อันตรงนี้สามารถคำนวณหาเวลาได้คือนักเรียนย้ายสองไปหาร ก็เป็นยี่สิบส่วนสองถูกไหมครับ ก็เป็นสิบวินาทีเอง อันทราบและเวลาจากนี้ถึงนี่เท่าไหร่ครับสิบวินาที โอเคปะ นะช่วงนี้สิบวินาที ทีเท่ากับสิบวินาที โอเคไหม ทีนี้ขั้นต่อไปก็หาค่ากระจัดว่า A มา B เท่าไหร่โอเคป่ะ ต่อไปหา S จาก S เท่ากับเท่าไหร่ดีใช้สูตรไหนดีง่ายๆใช้สูตรนี้รู้พอรู้เวลาแล้วสิบวิใช้สูตรนี้ง่ายกว่านะก็คือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองอะไรครับ u บวก v คูณ t ใช่ป่ะแทนลงไปหนึ่งส่วนสอง u คืออะไรครับยี่สิบ บวก v stop ศูนย์ คูณ t ใช้ตรงนี้เลยสิบวินาที อ่าเลยคำนวณตรงนี้ออกมาเท่าไหร่ครับ ยี่สิบบวกศูนย์ได้ยี่สิบ ยี่สิบหารสองได้สิบ สิบคูณสิบเป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยเมตร ฮะเพราะนั้นนักเรียนทราบระยะตรงนี้แล้วเท่าไหร่ครับ A มา B เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเมตร นะช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยหนึ่งร้อยเมตร หนึ่งร้อยเมตรได้แล้ว โอเคป่ะอ่า จากนั้น B มา C ว่าไงครับ รถจอดนะก็มาคิด B ไป C รถจอด อ่า B ไป C B ไป C นี่ก็คือรถจอด นิ่งๆ เพราะนั้นจอดอยู่นานเท่าไหร่จอดอยู่นานจอดอยู่นานเท่าไหร่สี่เท่าไหร่ครับสี่สิบวินาทีอันนี้รถไม่ได้เคลื่อนที่ นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้รถ คันที่หนึ่งใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วห้าสิบวินาทีแล้ว หลังจากนั้นรถคันที่หนึ่งก็เคลื่อนที่จาก C มา D อ่าต่อไปคิดจากอะไรครับ C ไปอะไรครับ C ไปอะไรนะ C มา D C มา D นะอันนี้ T จากอะไรครับ T ช่วง B อะไรครับ B อะไรนะ B C สี่สิบวิ นะอ่ามีอะไรบ้างจาก C มา D นักเรียนก็ไล่เลย นะครับ U เท่าไหร่ครับเริ่มจากหยุดนิ่งมันจอดอยู่นะครับเริ่มจากหยุดนิ่ง นะถ้าถ้าโจทย์บอกว่าเริ่มด้วยความเร่งปุ๊บเดี๋ยวแปลว่ามันหยุดนิ่งจากเริ่มจากหยุดนิ่ง ก็เท่าไหร่ครับศูนย์ เมตร per sec อ่า V ก็คือความเร็วที่ดีเขาต้องการให้มีความเร็วเท่าไหร่ครับยี่สิบเมตร per sec ก็ใส่ไป ยี่สิบเมตร per sec ถูกไหม A อ่าได้เลยครับโจทย์บอกเท่าไหร่ครับช่วงนี้ อ่าเท่าไหร่สองเมตร per อะไร sec กำลังสองฮะแล้วก็ S ทราบไหม S ไม่ทราบ question mark ไว้ เอา T ทราบไหม T T ทราบไหม T ก็ไม่ทราบด้วย question mark ไว้ ฮะเพราะฉะนั้นเรียนคำนวณหาเลยครับหา S กับ T นะก็คำนวณหาอะไรก่อนหา T ก่อนดีกว่าอาจารย์ว่าใช้สูตรนี้นะ นะใช้สูตรนี้ก็บอกหา T จากสูตร จากสมการ V เท่ากับเท่าไหร่ครับ U บวกอะไรนะ at นะถ้าเรียนแทน V ด้วยอะไรเข้าไปยี่สิบ เห็นไหมครับแทน U เท่าไหร่เข้าไปศูนย์ บวก A เท่าไหร่ครับ A เท่าไหร่สอง นะคูณ T โอเคเพราะฉะนั้นซ้ายมือได้ยี่สิบ เท่ากับ สอง ที ฮะนักเรียนสองหารตลอดถูกไหมครับ ยี่สิบส่วนสองก็คืออะไร สอง ที ส่วนสองเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า t เท่าไหร่ t จากตรงนี้ปุ๊บจะได้ t อะไรครับ t เท่าเท่าไหร่ t เท่าเท่าไหร่ สิบวินาทีด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือใช้เวลาเท่าไหร่เองอีกสิบวินาทีเพราะฉะนั้นนี่คือ t ช่วงอะไร t ช่วงอะไรครับ t ช่วง C มา D ใช่ไหม อ่า step ต่อไปต้องเรียนหา S คำนวณการขจัดต่อก็ใช้สมการนี้แหละง่ายๆได้ t แล้วเอามาใช้ ก็จาก S เท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสอง U บวก V คูณ T นะแทนค่าลงไปครับหนึ่งส่วนสองแทน U ได้ศูนย์ บวกยี่สิบ ใช่ไหมแล้วคูณ T ได้อะไร T ได้สิบ คูณได้สิบเพราะนั้นตรงนี้ก็ ศูนย์บวกยี่สิบได้ยี่สิบใช่ป่ะหารสองได้สิบ สิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยก็เป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเมตร โอเคนี่คือระยะระยะอะไรครับระยะช่วงอะไรนะ C มา D นะ สรุปก็คือรถคันที่หนึ่ง เคลื่อนที่มาได้เท่าไหร่ตรงนี้หนึ่งร้อยเมตรใช่ป่ะนี่หนึ่งร้อยเมตรก็เป็นเท่าไหร่สองร้อยเมตร ใช้เวลาเท่าไหร่ครับสิบตรงนี้สิบวิจอดอีกสี่สิบเป็นห้าสิบแล้วขับมานี้อีกเท่าไหร่ อีกอีกสิบวิเวลารวมเป็นเท่าไหร่ครับหกสิบวิ เห็นก็มาดูรถคันนี้เลยนะเพราะรถคันนี้ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่หกสิบวินาทีหกสิบวินาทีในการเคลื่อนที่จาก E ถึง E ถึง F นักเรียนหาระยะเลยครับนะก็มารถคันที่หนึ่งอ่าเอ้ยมารถคันที่สอง ก็บอกรถคันที่สอง รถคันที่สอง นะครับคันที่สอง อ่าเคลื่อนที่จากไหนไปไหนครับเคลื่อนที่จากอะไร E ไปอะไร E ไปอะไรครับ E ไป F อ่าความเร็วต้น U ความเร็วที่ที่ E คือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเมตร per sec ถูกไหม V ความเร็วปลายตรงนี้ เท่าเดิมก็เท่าไหร่ด้วย ยี่สิบเมตร per sec ถูกป่ะ A ไม่มีรถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ศูนย์ S ไม่ทราบ ฮะ T เท่าไหร่ทราบไหมครับทราบแล้ว ก็คือเอาเวลาทั้งหมดที่รถ A ใช้ในการเคลื่อนที่อะไรครับไอ้รถคันที่หนึ่งเคลื่อนที่จากอะไร A มาถึง D ก็คือเท่าไหร่หกสิบวิ ถูกป่ะหกสิบวิหกสิบวินาที อ่านักเรียนสามารถหา S ได้เลยถูกป่ะเขาก็จากสมการ อะไรอ่ะ เอ่อ S เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองอะไรครับ U บวก V คูณ T อ่าหนึ่งส่วนสองแทนลงไป U อะไรครับยี่สิบ บวก V เท่าไหร่ด้วยยี่สิบคูณ T T เท่าไหร่หกสิบ ถูกไหม ตรงนี้ต้องเรียนบวกก่อนได้เท่าไหร่สี่สิบ สี่สิบหารสองได้อะไรเลยยี่สิบแล้วกลายเป็นยี่สิบคูณอยู่เท่าไหร่ครับหกสิบ ตรงนี้คูณออกมาจะได้เท่าไหร่ S S S เท่าไหร่ครับ S ของรถคันนี้ E F E F นะใช้เท่ากับเท่าไหร่ เอ่อ หนึ่งพันสองร้อย เมตร นะเพราะนั้นเมื่อทราบปุ๊บนักเรียนได้ตรงนี้เท่าไหร่ทั้งหมดที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อย เมตร ใช่ป่ะจากรูปตรงนี้ หนึ่งพันสองร้อย เมตร นะดูจากรูปตรงนี้พืด ถูกไหมครับนะ ส่วนรถ A เอ้ยรถคันที่หนึ่งเคลื่อนที่มาได้ถึงตรงนี้ปุ๊บเท่าไหร่ครับ ตรงนี้คือเท่าไหร่ ทั้งหมดสองร้อยเมตร ฮะแต่โจทย์ถามระยะห่างถามระยะตรงนี้ เนี่ยเนี่ยระยะตรงนี้ เห็นป่ะระยะชื่อว่าระยะ D แล้วกัน เพราะนั้นขั้นต่อไปหาระยะ D เลยระยะห่าง เห็นป่ะมัน D เท่าเท่าไหร่ D ก็คือเอา S อะไรครับ เอา S ของอะไร E F ตั้ง E F ตั้งนะลบด้วย S ของรถคันที่หนึ่งคืออะไร A มาอะไร A มา D A มา D ก็คือเท่าไหร่ครับ อันนี้เท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อย ลบอันนี้สองร้อยถูกไหม นะเขาออกเท่าไหร่ หนึ่งพัน เมตร นะ D อันขณะนั้นรถ คันที่หนึ่งเนี่ยนะครับอยู่อยู่หลังหรือตามหลังรถคันที่ คันที่สองอยู่เท่าไหร่ หนึ่งพัน เมตรหรือหนึ่งอะไร หนึ่ง กิโลเมตร ก็ได้หนึ่งกิโลเมตรก็ได้ นะครับจบ